สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกับแม่อิ๋วอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่อิ๋วพามาดูต้นมะขามที่มีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปี ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายพ่อแม่แม่อิ๋วนะคะ ตอนแรกต้นมะขามต้นนี้เขาใกล้จะตายแล้ว พ่อแม่อิ๋วเอาไม้ป่ามาปลูกเหมือนเขาได้เพื่อนค่ะ ต้นไม้ก็ดูมีชีวิตชีวาขึ้นมา ผลิดอก ออกใบออกผล ให้เราได้กินอีกค่ะ แถมยังมีลูกดกมากๆเลยนะคะ แต่ว่ารสชาติเปรี้ยวมาก สามารถเอาไปทำเป็นมะขาม มะขามเปียกนะคะ ทำเป็นอาหารได้ ตอนมีลูกลูกร่วงลงพื้นเยอะ เก็บกันจนสนุกเลยค่ะ บริเวณนี้ของสวนจะดูร่มเย็นมาก อยู่ใต้ต้นไม้แล้วอากาศเย็นสบาย จะรออะไรอยู่ล่ะคะ เราก็เอาเปลมาผูกไว้ แล้วก็เอาไว้เวลาพักผ่อนเมื่อเราเหนื่อยจากการทำสวน เวลาตักน้ำร้อนๆ แม่อิ๋ววันหนึ่งจะตักน้ำเป็นสิบกว่าบัวเลยนะคะ เหนื่อยแล้วก็ต้องพักก่อนค่ะ นอนเปลเล่น อากาศเย็นสบาย มีแรงเราก็ค่อยลุกไปทำสวนกันต่อ ตักน้ำกันต่อ เวลาเหนื่อยเราก็นอนพักผ่อนก่อนค่ะ
อยู่ใต้
ต้นไม้เย็นสบายมาก อยู่ติดกับคลองอ่าสระก้อนเมฆของแม่อิ๋วด้วยนะคะ ได้รับออกซิเจนกันเต็มที่เย็นสบายเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่อิ๋วก็พามาดูต้นมะขามที่มีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปี และพบกับแม่อิ๋วใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ